ครับเราจะมาดูทริคการใช้หน้า News Feed นะครับ ทริคอย่างหนึ่งใน Facebook ที่มีนะครับ เราสามารถ ซ่อนเพื่อนของเรานะครับจากหน้า ข่าวสารของเราหน้าแรกนี้ได้นะครับถ้าเพื่อนของเราอัปเดตข่าวสารหรือว่าอัปเดตข้อมูลต่างๆมันก็จะมาขึ้นหน้าแรก ที่เราเห็นอยู่นี้ใช่ไหมครับก็ถ้าเรามีเพื่อนเยอะหรือว่า เราอยากจะซ่อน ใครบางคนที่ ไม่ให้เขามาขึ้นอยู่หน้า ข่าวสารของเรานี้อีกเลยเราก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเช่นอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่เราไม่ได้สนใจหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่า ที่เราไม่ได้ติดตามข่าวสารของเขาไปนานมากแล้วนะครับ ก็สามารถแต่เขายังมาขึ้นหน้าข่าวสารของเราอยู่หน้า New Feed ของเราอยู่ เราก็สามารถเอาเขาออกจากหน้านี้ไปได้นะครับไม่ใช่เป็นการลบ Account ของเขาออกนะครับจะเป็นการเอา ข้อมูลอัปเดตของเขาออกจากหน้านี้ เท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างคนนี้นะครับ ผมอาจจะไม่อยากติดตามข่าวของเขาแล้วนะครับอาจจะเป็นเพื่อนเก่าของผม นะครับคนนี้ ก็ ขั้นตอนก็เริ่มเราจะเห็นเครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะครับเราก็คลิกไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นข้อความตรงนี้นะครับ3ช่อง hide นะครับ Theophilus ก็คือเขาคนนี้นะครับ หรือว่า mark as spam ถ้าเผื่อเราคิดว่าข้อความไหนเป็น spam นะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับมันก็จะ report ไปทาง Facebook ให้ หรือว่า ถ้าไม่ทำการใดๆก็ cancel ไปนะครับแต่ว่าผมจะซ่อนเพื่อนของผม ให้ ตรงนี้นะครับกด เท่านี้นะครับเพื่อนของผมคนเมื่อกี้นะครับก็ จะไม่อยู่ที่หน้า New Feed ของผมแล้วนะครับ จะไม่ขึ้นที่หน้าข่าวสารของผมแล้ว นะครับ ก็จะ หายไปอย่างถาวรเลยนะครับจนกว่า ถ้าบางทีเราอยากจะให้เพื่อนคนนั้นกลับมาหน้านี้อีกนะครับเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับไปตรงล่างสุดนะครับล่างสุดของหน้าเพจ จะมีนะครับคำว่า edit option ตรงนี้นะครับ edit option แล้วก็คลิก เพื่อนคนไหนที่เราซ่อนไว้นะครับ เขาก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้ ก็ผมจะเอาเพื่อนคนนี้กลับไปอยู่หน้า ข่าวสารของผมเหมือนเดิมนะครับก็ add to new feed ไปนะครับ เท่านี้นะครับ กด close รอสักครู่ครับ นะครับ เพื่อนของผมคนนี้นะครับ ก็กลับมาอยู่หน้า New Feed เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นทริคง่ายๆครับสำหรับ Facebook นะครับ ที่เราต้องการที่จะซ่อนหรือว่าไม่อยากรับรู้ข่าวสารใดๆจากเพื่อนของเราหรือว่าจะเป็น หน้าเพจแฟนเพจโฆษณานะครับ ที่เราได้ไปกดไลค์หรือว่าไปสมัครเป็นสมาชิกอะไรต่างๆไว้นะครับ เราไม่ต้องการเราก็ใช้วิธี นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราได้เล่นหรือสมัครไว้นะครับ มันจะ อาจจะมาอัปเดตในหน้านี้ของเรานะครับ แล้วก็ใช้วิธีนี้ทำได้หมดนะครับ ขอบคุณครับ